วันนี้ ขอนำเสนอ พันดาว พันดาวนะคะ เป็นจะมีบอนลักษณะใบตอนโต ตอนโตเขาจะมีความกัดสีแดงเหมือนดาวอะค่ะ ดาวเต็มท้องฟ้าประมาณนั้น พันดาวกระถางละ70 บาทนะคะ นี่กำลังกัดสีแล้วค่ะ แต่ว่าสีเต็มมานี่คือแบบแดงทั้งใบแล้วก็จะมีลายจุดนะคะ พันดาว กระถางละ70 บาทนะคะ มีเยอะเลย มีจำนวนค่ะ นี่คือพันดาวนะ ถางเล็กๆแบบนี้ก็50 บาทนะคะ เป็นกอก็มี นู้นก็พันดาว พันดาวมีจำนวนนะคะ ทักทายสอบถามมาได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่นะ พันดาวต้นแม่อยู่ไหนเอ่ย ต้นแม่พันดาว โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ ต้นแม่พันดาวยังอยู่ นี่ เขาโตมาเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน นี่ อันนี้ต้นแม่เขาแหละ เขาจะมีความกัด ด่างแบบนี้ ก็จะมีเม็ดจะมีดาวอยู่ด้านข้างในเนี่ยค่ะ ก็จะมีแดงๆแบบนี้เนาะ เนี่ย ลักษณะของพันดาว สอบถาม ทักทาย สอบถามมาได้นะคะ โอ้ ดอกร่วงไปแล้ว โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ พันดาว แต่ว่ามีหลายสายพันธุ์นะคะ นี่หนุมานประสานกายก็มี เอาไว้ก่อน เดี๋ยววันหน้านำเนอใหม่ อันนี้ตะวันฉาน ตะวันฉานก็สวย ตะวันฉานก็มีต้นลูกนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ อันนี้ต้นแม่ของตะวันฉาน เดี๋ยวให้ดูต้นลูกแป๊บนึง ชึบ ชึบ ตะวันฉาน ตะวันฉานนี่เลย ตะวันฉาน ต้นละ50 บาท 50 50 ตัวจริงเขาจะออกแบบ สีแดง แดง แดงเลือดหมู แดงช้ำๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดโดนแดดก็จะแดงกัดสีแบบดุๆ นี่นี่นี่ต้นนี้แก่แล้ว นี่50 บาทเท่ากันนะคะ ตะวันฉานเนาะ โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ใครสนใจก็สอบถามทักทายมาได้เลยค่ะ